นี่คือเรือขุนราชนาวี เรือจากชุมชนวัดบ้านแก่งเจริญ บ้านแก่งเจริญครับ วัดแก่งเจริญทัศน์ ตำบลกุดชมพู่อำเภอ พิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมทำการแข่งขัน สนามเรือยาว เทศบาลพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นี่คือเรือขุนราชนาวีครับ